สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรก็มาอัปเดตข้อมูลนิดนึงนะครับก็ ล่าสุดในวันนี้นะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าประเทศไทยเนี่ย เริ่มจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับก็เป็นไปตามที่คาดการไว้นะครับก็ มาอัปเดตนะครับในส่วนของข้อมูลเพื่อให้ ท่านผู้ชมได้รับ ชมรับทราบนะครับในส่วนของตามที่ทางส.เกษตรวันหยุดคาดการไว้นะครับหลายรอบแล้ว ก็คือดูประกาศในส่วนของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ วันนี้นะครับวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับ ก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกประกาศนะครับ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเรื่องการเริ่มต้นฤดูฝนของประเทศไทยพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งว่านะครับประเทศไทยจะสิ้นสู่ฤดูกาลฤดูร้อนนะครับและเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูฝนในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโดยอาศัย ลักษณะการคาดการณ์สภาพอากาศนะครับซึ่ง จากการประมวลภาพรวมเนี่ยจะพบว่ามีฝนตกชุกหนาแน่นและต่อเนื่องครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศนะครับ ประกอบกับลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยที่ระดับพื้นผิว ก็คือที่พื้นผิวที่เราอยู่เนี่ยถึงความสูงประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตรเนี่ย ได้เปลี่ยนทิศเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งจะพัดนำความชื้นจากทะเลอันดามันนะครับ ก็ฝั่งอันดามันเข้ามาปกคลุมประเทศไทยอย่างต่อเนื่องและลมชั้นบนตั้งแต่ระดับความสูง ห้า กิโลเมตรขึ้นไปนะครับ เปลี่ยนเป็นลมฝ่ายตะวันออกนะครับซึ่งถือว่าเป็นการเข้าสู่ฤดูฝนของประเทศไทยในปีนี้นะครับอ่ะก็สรุปประเด็นในเรื่องลมมีสองประเด็นนะท่านผู้ชม ประเด็นที่หนึ่งก็คือลมที่พื้นผิวถึงความสูง สามจุดห้า กิโลเมตรเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับซึ่งเป็นลมที่พัดเอาความชื้นมาปกคลุมนะครับประเทศไทยทำให้เกิดฝนตกชุกนะครับ ในขณะเดียวกันลมชั้นบนนะครับตั้งแต่ระดับความสูง ห้า กิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยได้เปลี่ยนทิศเป็นลมฝ่ายตะวันออกนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการเข้าสู่ฤดูฝนฤดูฝนของประเทศไทยปีนี้นะครับ ทั้งนี้ปริมาณฝนรวมของทั้งประเทศในช่วงฤดูฝนปีนี้จะน้อยกว่าปกติเล็กน้อยนะครับก็คือกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์ว่าปริมาณฝนเนี่ยจะน้อยกว่าปกตินะครับ ประมาณร้อยละห้าหรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และที่สำคัญคือจะน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาแน่นอนนะครับชัวร์เพราะว่าปี หกห้า เนี่ยถือว่าเป็นปีที่ฝนตกค่อนข้างจะชุกนะครับ แล้วก็ในช่วงประมาณกลางเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมเนี่ยก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกประกาศแจ้งในเรื่องของฝนทิ้งช่วงนะครับ แล้วก็ส่งผลทำให้การขาดแคลนน้ำด้านเกษตรได้ในหลายพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะพื้นที่แล้งซ้ำซากนอกเขตชลประทาน แล้วก็หลังจากนั้นช่วงประมาณเดือนสิงหาและกันยายนซึ่งเป็นช่วงที่จะมีฝนตกชุกหนาแน่นที่สุดเนี่ย ก็จะมีโอกาสที่จะเกิดพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนที่ผ่านประเทศไทยนะครับตามการคาดการณ์ของกรมอุตุนะครับ ซึ่งจะส่งผลทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่นะครับและก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมทั้ง น้ำล้นตลิ่งในหลายพื้นที่ได้นะครับสำหรับฤดูฝนของประเทศไทยตอนบนเนี่ย จะสิ้นสุดประมาณกลางเดือนตุลาคมนะครับก็ประมาณเดือนตุลาคมก็จะหมดฤดูฝนแล้วก็ส่วนภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกก็จะมีฝนตกชุกหนาแน่น ต่อไปอีกจนถึงกลางเดือนมกราคมนะครับก็เป็นประกาศล่าสุดนะครับ ก็นี่คือการคาดหมายนะครับ ฤดูฝนของประเทศไทยนะครับก็ แล้วก็มีการคาดการณ์ไว้นะครับ ก็ช่วงปลายพฤษภาถึงมิถุนาเนี่ยฝนจะตกต่อเนื่องนะครับ ก็ฝนตก สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับกับมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ โดยเฉพาะภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝน หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับ พอในช่วงเดือนสิงหาถึงกันยายนเนี่ยฝนก็จะตกชุกและหนาแน่นเพิ่มขึ้นนะครับโดย หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มีฝนตกหลายพื้นที่และหนักมากในบางแห่งนะครับซึ่งอาจจะก่อให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมทั้งน้ำล้นตลิ่งได้ในบางพื้นที่นะครับ โดยฤดูฝนจะเริ่มอย่างเป็นทางการก็คือ ยี่สิบสอง พฤษภาคมสิ้นสุดประมาณกลางเดือนตุลาคมนะครับ ปริมาณฝนภาพรวมทั้งประเทศจะน้อยกว่าปี หกห้า และน้อยกว่าค่าปกติประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยสูงกว่าค่าปกติ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญมาดูกลางมิถุนาถึงกลางกรกฎาคมกลางกรกฎาคมก็จะเกิดในลักษณะสภาวะฝนทิ้งช่วงได้นะครับ ก็ให้พี่น้องเกษตรกรได้ระมัดระวังในเรื่องของฝนนะครับที่จะทิ้งช่วงก็วางแผนการเพาะปลูกนะครับ แล้วก็พอตุลาคมเนี่ยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนลดลงและก็จะเริ่มมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้าโดยเฉพาะตอนบนของภาคนะครับ บริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกชุกหนาแน่นต่อไปกับฝนตกหนักหลายพื้นที่และหนักในบางแห่งนะครับ โดยฤดูฝนปีนี้คาดว่าจะมีพายุ หมุนเขตร้อนนะครับย้ำว่าเป็นพายุหมุนเขตร้อนที่เคลื่อนที่ผ่านประเทศไทยจำนวน หนึ่งถึงสอง ลูกนะครับเคลื่อนที่ผ่านนะครับลักษณะพายุที่เคลื่อนที่เข้ามาเนี่ยจะมีสองแบบนะแบบที่หนึ่งก็คือส่งผลกระทบโดยทางอ้อมนะครับ ก็คือไม่ได้ผ่านตรงนะครับแต่ว่าในปีนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ไว้ว่าจะมีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนที่เข้าสู่ประเทศไทยก็คือผ่านตรงๆประมาณ หนึ่งถึงสอง ลูกนะครับ โดยมีโอกาสสูงที่จะเคลื่อนที่ผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือนะครับในช่วงประมาณเดือนสิงหาคมถึงกันยายนนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงสิงหาและกันยายนก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกประกาศแจ้งเตือนนะครับว่า ระวังในส่วนของโอกาสที่ จะฝนตกชุกหนาแน่นได้นะครับก็เป็นข้อมูลนะครับที่อัปเดตนะครับในส่วนของ ปริมาณฝนนะครับซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกประกาศแจ้งเตือนนะครับในส่วนของ หน้าฝนอย่างเป็นทางการนะและที่สำคัญก็คือแจ้งเตือนว่าฝนจะตกหนักตกหนักมากในช่วงประมาณเดือน สิงหาคมถึงกันยายนนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดพายุ ผ่านประเทศไทยได้นะครับซึ่งก็เป็นการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับในการเข้าสู่หน้าฝนของประเทศไทยนะครับในช่วง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งดูลักษณะสภาพอากาศวันนี้กับพรุ่งนี้กับอีก สองสาม วันเนี่ยก็คือตั้งแต่วันนี้ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย อากาศน่าจะร้อนนะครับแล้วก็น่าจะมีฝนตก ชุกหลังจาก ยี่สิบสอง เป็นต้นไปนะครับก็เป็นสัญญาณนะครับในการที่จะ เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งก็ทนร้อนอีกสักประมาณวันสองวันสามวันนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวน่าจะเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับก็ดูลักษณะอากาศช่วงนี้ก็ร้อนอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็หย่อมความกดความกดอากาศต่ำนะครับก็คือมวลอากาศร้อนเนี่ยปกคลุมประเทศไทยนะครับ แล้วก็ลมระดับพื้นผิวก็จะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับส่วนลมด้านบนก็จะเป็นลมตะวันออกนะครับก็จะเป็นสัญญาณในเรื่องของการเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะครับตามการประกาศของทางกรมอุตุนิยมวิทยาที่ออกประกาศแจ้งเตือนในวันนี้นะครับในเรื่องของการเข้าสู่ ในส่วนของฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะครับ สรุปก็คือเข้าสู่ฤดูฝนวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับแล้วก็ในช่วงประมาณ มิถุนากลางมิถุนาถึงกรกฎาจะเกิดฝนทิ้งช่วงแล้วก็สิงหาถึงกันยาเนี่ยจะมีพายุที่ผ่านเข้ามาในประเทศไทยประมาณสองลูกนะครับก็อาจจะทำให้ฝนตกชุกในช่วงนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ